มะระนะคะ เราก็จะหั่นแล้วก็เอาไส้ข้างในออกนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ขมเนาะ แล้วก็ผักดองนะคะ ผักกาดดอง แล้วก็ กระดูกอ่อน กระดูกหมูอ่อนทั้งอ่อนทั้งแก่เลยนะคะ เห็ดหอม กระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียม อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่หั่นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเลยนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยลงไปเลย เราโขลกเอาไว้ พอหอมแล้วก็ ใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ ผัดพอให้หมูตึงตัวนะคะ เราก็จะใส่ผักกาดดองลงไปเลยนะคะ เยอะมาก หัวนี้20 บาทเองนะคะทุกคน นี่ กระดูกหมูเราก็134 บาทนะคะ แล้วก็ ผักกาดดองเรา20 บาทค่ะทุกคน ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดพอให้หมูเขาตึงตัวแล้วก็กลิ่นของผักกาดดองมันออกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอามานำมาใส่หม้อเอาไว้นะคะ หม้อนี้เราจะตุ๋นนะคะ อันนี้เราจะตุ๋นนะคะ สำหรับตุ๋นนะคะ เป็นหม้อตุ๋นเนาะ เสร็จแล้วก็ จะผัด อีกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันอีกนิดนึง อันนี้เราหม้อใหญ่มากเราไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกคน เราทำหม้อใหญ่เราไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเยอะนะคะ ทุกคนเนี่ย นี่เราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะคะ เห็ดหอมนี่เราก็ทำเป็นลายๆดอกๆให้เขานิดนึงเนาะ จะได้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหอมสดนะคะ ทุกคนซื้อมาเนี่ย อยู่โลตัสเนี่ยแพงมากนะคะทุกคนเนี่ยอันนี้59 บาทเท่ากับตกดอกแล้วเกือบ10 บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดหอมแห้งก็จะถูกหน่อยนะคะทุกคนมันดอกเล็กนะคะอันนี้ดอกใหญ่มาก เราก็แบบว่าแต่เห็ดหอมเนี่ย เขาจะนุ่มมากนะคะถ้าเห็ดหอมสดเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะระลงไปเลยนะคะ คือมะระเนี่ยเราก็ เขาบอกให้เรา เอาลงไปผัดเพราะอะไรคะเพราะว่ามันจะได้มีความ ตึงตัวนะคะเวลาเราเอาไปต้มมันจะได้ไม่เปื่อยนะคะทุกคนมันจะได้ไม่เปื่อยเละนะคะเติมน้ำลงไปนะคะ
แล้วก็จะ
เติมน้ำลงไปเลยให้พอท่วมนะคะเราก็มีแค่
ปรุง ก็
ซอสปรุงรสนะคะ เราไม่ใส่เยอะ เพราะเราทำกินเองประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ซีอิ๊วขาวลงไปเหมือนกันเท่าๆกันนะคะ 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะเราก็จะใส่ลงไปช้อนหนึ่งก่อนนะคะเราไม่อยากให้หวานมากนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรา ปิดฝาเลย เราจะเปิดแค่ต้มให้เขาเดือดนะคะ นี่ค่ะลูกศรนะคะต้มให้เขาเดือดก่อนนะคะ ประมาณ 10-20 นาทีก่อนนะคะ20 นาทีก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าต้องช้อนฟองทิ้งอะไรนี่แล้วก็ดูนะคะว่า มันโอ้โหมันเปื่อยสุกนุ่มแล้วนะคะเนี่ย สุกนุ่มแล้วนะคะเราก็จะมา ชิมดูสักหน่อยนะคะว่า พอดีหรือยังนะคะนี่ อันนี้เรา ต้มแค่30 นาทีเองนะคะตุ๋นแค่30 นาทีนะคะ ชิมดูก่อนนะคะดูว่ามะระโอ้โหมะระเปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะโอเคแล้วนะคะสีสันโอเคไหมคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้สีมันเข้มๆกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วหวานได้นะคะเดี๋ยว ฉันจะใส่ซีอิ๊วหวานลงไปสักหน่อยนะคะ อันนี้คือซีอิ๊วดำหวานนะคะทุกคนใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะพอให้ เกิดสีสันที่สวยงามนะคะ แล้วมันก็จะเพิ่มความ รสชาติความหวานๆด้วยนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ถ้วยแล้วก็เสิร์ฟได้เลยเพื่อนๆชิมรสชาติตามชอบเลยนะคะ ก็จะเป็นออกเค็มเค็มเค็มปลาแล่มปลาแล่มนะคะนัวๆนะคะเค็มเค็มนัวๆนะคะไม่ได้หวานมากนะคะเพราะว่าตัวช่วงนี้เราก็กำลังลดน้ำตาลลดแป้งลดน้ำตาลลงนะคะโอเคนะคะอันนี้ก็ มันก็จะออกขมๆนิดๆเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะทุกคน นี่นะคะ เราทำกินเองได้ง่ายๆสบายๆค่ะทุกคนนะคะ